ค่ะ SEOM หรือว่าที่เราเรียกกันว่า เจ้าหน้าที่อาวุโสด้านเศรษฐกิจของอาเซียนเนี่ยนะคะก็เป็น เป็นระดับอธิบดีนะคะของอาเซียนสิบประเทศนะคะที่ก็ จะมีการประชุมกันทุกๆปีนะคะก็ ก่อนที่จะมีประชุม เอ อี เอ็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างปีเนี่ยนะคะก็จะมี การหารือกันในระดับ SEOM นะคะซึ่งในปีห้าหกเนี่ยค่ะอย่างที่เรียนนะคะว่าทางบรูไนเป็นเจ้าภาพนะคะ ได้มีการจัดประชุมระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเดือนมกราคม โดยที่ในการประชุมก็จะมีการทบทวน นะคะประเมินผลการ ทำงานของปีที่แล้วนะคะว่ามีข้อบกพร่องอะไรบ้างแล้วก็ควรจะเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องใดบ้างนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการประชุมร่วมกับคณะทำงานกลุ่มย่อยนะคะทางด้านเสาเศรษฐกิจทั้งหมดสิบห้าคณะนะคะซึ่ง เราก็ไป หารือกับหัวหน้าคณะทำงานทั้งสิบห้าคณะนะคะ ว่า มีปัญหาอุปสรรคในการทำงานอย่างไรบ้างนะคะซึ่งคณะเหล่านี้นะคะก็ได้แก่ คณะทำงานทางด้าน ขนส่งนะคะด้านสุขอนามัยเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะก็ได้ มีการวางแผนว่า ทำอย่างไรที่จะดำเนินการนะคะให้การดำเนินงานการเข้าสู่ เอ อี ซี เนี่ยเป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะแล้วก็ ต้อง มีปัญหาอุปสรรคอันใดที่เราจะต้อง เร่งแก้ไข อันนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะเพื่อเราจะต้อง เตรียมการนะคะแล้วก็ทำให้การประชุมเนี่ยกระชับแล้วก็หาผลสรุปเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีอาเซียน ซึ่งจะมีการประชุมสองครั้งก็คือ เอ เอ็ม Retreat นะคะในในช่วงเดือนมีนาคมนะคะในวันสุดท้ายนะคะเราก็ได้มีการ ได้สรุปภาพรวมของการ การประชุมทั้งหมดนะคะว่า ในปีนี้เนี่ยเราจะเร่งดำเนินการแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของ SEOM แล้วก็การประชุมของคณะรัฐมนตรีอาเซียนอย่างไรที่จะทำให้การดำเนินงานเนี่ยเป็นไปตาม เอ อี ซี Blueprint นะคะ